สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเราก็ออกอากาศในรูปแบบผ่านทาง Facebook RMUTP Live รวมถึงทาง YouTube ด้วยนะคะก็ RMUTP Live โดยในสัปดาห์นี้แม่ครัวหัววิทย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะสาระดีๆทางวิทยาศาสตร์อาหารและก็โภชนาการกับสิ่งรอบตัวเรา ที่คุณผู้ฟังสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจได้อย่างง่ายๆนะคะมาฝากกันเป็นประจำในรายการ และในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวนะคะที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะก็ต้องถือว่าเป็นเทรนด์นะคะในช่วงทศวรรษนี้นะคะเป็นช่วงที่มีความ บูมของเรื่องโลกโซเชียลดังนั้นค่ะเรื่องของโลกโซเชียลนะคะเมื่อมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอาหารขนมเครื่องดื่ม ก็ยิ่งทวีคูณความน่าสนใจ เพิ่มขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟังเราก็จะเห็นเนี่ยขนมอยู่หลากหลายชนิด หลากหลาย เมนูที่กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ ภายในระยะเวลาไม่กี่วัน บางคลิปนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำที่มีความเปรี้ยงในกระแสออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยคลิปสั้นๆนะคะในโซเชียลเนี่ยถือว่าทรงพลังมากมีระยะเวลาที่ทำให้ คนดูเห็นนะคะไม่ถึง1นาที แต่สามารถทำให้มีคนที่ตอบรับกระแสของคลิปต่างๆนั้นได้อย่างล้นหลาม หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องราวของอาหารค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานขนมเครื่องดื่ม มีความหลากหลายนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยทั่วโลก สามารถที่จะให้ข้อมูลข่าวสาร นะคะส่งผ่านข้อมูลกันได้ใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่วินาที ขนมจากอีกซีกโลกหนึ่ง ก็สามารถที่จะเดินทางข้ามมหาสมุทรมาถึงหน้าจอเราได้อย่างง่ายดาย คนจำนวนมากนะคะก็จะมีการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์นะคะแล้วก็สิ่งที่ตามมาคืออยากจะลองชิมตามทันที แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เมื่อมีการที่ได้ลองชิมหรือ ได้สัมผัสตัวขนมตัวอาหารนี้ไปละ ก็จะมีการสอบถามความรู้สึกกันเกิดขึ้น พอสอบถามความรู้สึกชอบไม่ชอบก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันและเนื่องด้วยมีส่วนผสมอะไรมีสตอรี่ความเป็นมาของขนมของอาหารอย่างไร แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็จะมีการจัดอันดับขนมหวาน อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปในสัปดาห์ก่อนๆนะคะเราพูดถึงเรื่องของการที่มีการจัดอันดับ ขนมหวานนะคะที่ดีที่สุดในโลก ก็มีการจัดโดยเว็บไซต์ Taste Atlas นะคะซึ่งก็บอกเลยว่า ตัว ขนมนะคะที่ ดังมากๆในโซเชียลในสื่อโซเชียลบางตัวกลับไม่ติดอันดับหรือได้อันดับต่ำกว่าที่ บางขนมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นถ้าใครติดตามโซเชียลอยู่ตลอดเวลานะคะพอมาดู1ใน100อันดับขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกอาจจะเอ๊ะทำไมขนมตัวนี้เราเห็นในโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆแต่กลับไม่เจอขนมนี้ติดอันดับ1ใน100เลยนะคะเกิดอะไรขึ้น คำถามก็จึงเกิดอะไรทำให้ความดังนะคะในโลกออนไลน์เนี่ยไม่เท่ากับการได้รับการยอมรับ ในความเป็นจริง ได้เสมอไปเรื่องราวนี้นะคะก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่วันนี้แม่ครัวหัววิทย์นำมาฝากคุณผู้ฟังกัน เป็นเรื่องราวนะคะที่มีแง่มุมหลากหลายมิติ ถ้าเราจะพูดคุยกันไปทั้งทางวิทยาศาสตร์อาหารพฤติกรรมผู้บริโภคไปจนถึงจิตวิทยาของสื่อโซเชียลเพื่อทำความเข้าใจนะคะว่าทำไมบางขนมเนี่ยจึงดังเพราะภาพและบางขนมเนี่ยจึงได้รับการยกย่องแต่บางขนมเนี่ยไม่ได้มีภาพแต่ได้รับการ ชื่นชมนะและก็ยกให้เป็นขนมที่ดีที่สุด เพราะสิ่งนั้นมาจากประสบการณ์การได้ทานการได้สัมผัสขนมนั้นจริงๆใน สมัยก่อนนะคุณผู้ฟังเราก็ต้องเท้าความกันไปหน่อยใน อดีตเนี่ย การที่ขนมชนิดหนึ่งจะโด่งดังได้ต้องผ่านหนังสือสูตรอาหารมีการพรูฟนะคะมีกระบวนการขั้นตอนนำอาหารมาประกอบมาทำมาถ่ายรูป หรือ ขยับขึ้นมาเป็นการถ่ายทำมีการบันทึกนะคะบันทึกเทปนะคะมีรายการโทรทัศน์ไป สาธิต ซึ่งชื่อเสียงนะคะต่างๆเนี่ยก็จะมีการพูดถึงทั้งตัวขนมรวมไปถึงคนทำหรือที่เป็นเชฟ แต่ปัจจุบันค่ะสิ่งนี้ถูกแทนที่ด้วยคลิปสั้นๆในระยะเวลา 10-30 วินาทีบางทีเป็นแค่ภาพสองภาพด้วยซ้ำและก็แรงส่งต่อจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Instagram YouTube นะ YouTube ที่เป็นแบบ short สั้นๆนะคะซึ่งสิ่งที่ทำให้ขนมดังจึงไม่ใช่เพียงรสชาติแต่มีทั้งความน่าดูที่เป็นเหมือนการเป็นการถ่ายภาพนะคะเข้ามาช่วยนะคะทำให้อาหารนั้นเนี่ยดูมีความน่าสนใจ และก็มีองค์ประกอบสวยงามสามารถที่จะดึงดูดให้คนที่เลื่อนหน้าจอดูทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียพวกนี้นะคะ หยุด เลื่อนหน้าจอแล้วก็มาดูองค์ประกอบของ ขนมของภาพที่สื่อถึงขนมต่างๆได้ ในบางครั้งนะคะเราก็อาจจะเห็นภาพที่มีเรื่องของการ ดึงขนมแล้วมีชีสยืดเส้นฝอยแตกกระจายหรือเป็นซอสคาราเมลนะคะที่มีสี สวย สีออกน้ำตาลนะคะไม่เข้มไม่อ่อนจนเกินไปมีความมันเงามีการเคลื่อนที่นะคะไหลด้วยความหนืดอย่างช้าๆหรือจะเป็นเสียงกรอบนะคะจากขนมนะคะที่มีความครันชี่นะคะให้ได้ยินได้ฟังกันชัดๆพร้อมประกอบภาพสวยๆหรือการใช้สีตัดกันแรงๆนะอย่างมาการองนะที่มีสีของ พิตาชิโอสีเขียวกับสีน้ำตาลทอง หรือมีในเรื่องของเอฟเฟกต์นะที่มีการตัดขนมแล้วไส้ทะลักหรือพ่นไฟหน้าไหม้เปลี่ยนรูปแบบเหมือนนักแสดงมายากลแต่เป็นเรื่องราวของอาหารที่เกิดขึ้น ในทางจิตวิทยานะคะสิ่งนี้เนี่ยเขาสอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง sensory expectation คือสมองเนี่ยจะสร้างความคาดหวังของความอร่อยจากภาพและเสียงก่อนที่เราจะได้ sensory ก็คือก่อนเราจะได้สัมผัสด้วยลิ้น เมื่อเราคาดหวังสูงเราก็จะรู้สึกอยากกินอยากแชร์ว้าวอยากเข้าร่วมกระแส นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางขนมถึงดังเร็วมาก แม้จะยังไม่ได้เคยทดลองชิมหรือเคยได้เห็นมาก่อนเลยว่าขนมนั้น เป็นอย่างไรดังนั้นค่ะในเรื่องของ การใช้ภาพนะคะก็จะมีข้อที่ ช่วยให้ขนมเนี่ยดึงดูดใจ แต่ส่วนหนึ่งนะคะที่ การใช้ภาพอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ นั่นก็คือเรื่องของการได้ทดลองชิม การได้ทดลองชิมนะคะจากคนที่อาจจะไม่ใช่เป็นผู้ที่ถูกการฝึกฝนมา เป็นคนทานอาหารทานขนมทั่วไปเนี่ยแหละในชีวิตประจำวันของเรานะคะก็จะมีการที่ได้ ซื้อนะคะได้ไปที่ร้านค้าได้เห็นนะคะด้วยตาเนื้อนะคะได้ชิมนะคะด้วยตัวเองแล้วก็ ให้คะแนนตามความพึงพอใจ ซึ่งก็มีความหลากหลายนะคะทั้งความชอบวัฒนธรรมความคุ้นเคยนะคะในการ รับรสอาหารรูปแบบของอาหารก็มีอิทธิพลหมดในการตัดสินว่าจะชอบหรือไม่ชอบขนมเหล่านี้ยังไงดังนั้นทีเด็ดของการจัดอันดับ จึงไม่ใช่แค่ยอดวิวแต่คือยอดรีวิว ซึ่งตรงข้ามนะคะอย่างแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเขาจะเป็นยอดวิวยอดกดไลค์แต่ถ้าเราชิมจะเป็นยอดรีวิวซึ่งไม่ใช่แค่ยอดวิวอย่างเดียวแหละดังนั้นระบบการจัดอันดับอย่างเว็บไซต์ของ Taste Atlas นะคะซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ผู้บริโภคได้ลงคะแนนได้แสดงความคิดเห็นจากกลุ่มผู้ชิมจำนวนมากทั่วโลกก็ ลงคะแนนมาให้ผลลัพธ์คือขนมบางชนิดที่ดังมากในโซเชียลค่ะแต่บางครั้งเขาจำกัดพื้นที่จำหน่ายคนชิมเข้าถึงได้ยากและมีไม่กี่ประเทศที่เข้าถึงได้จริงก็จะไม่ถูกรีวิวจากผู้ชิมได้มากพอที่จะดันเข้าไปสู่อันดับต้นๆในการจัดอันดับ ในขณะที่ขนมดั้งเดิมที่จำหน่ายอย่างกว้างขวางมีหาซื้อได้ง่ายนะคะได้รับการชิมจริงจากคนจำนวนมากก็กลับมีคะแนนที่สูงกว่าสรุปสั้นๆค่ะยอดวิวในไวรัลอาจจะไม่เท่ากับยอดรีวิวหลังการชิมจริง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าพูดถึงนะทางแง่วิทยาศาสตร์แล้วก็แม้ขนมบางอย่างจะน่าดูนะคะน่า ชมมากๆแต่เมื่อกินจริงเนี่ย อาจจะไม่ได้ถูกปากทุกคนและยิ่งถ้าเข้าถึงได้ยากหาทานได้ยากอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะรีวิวแล้วก็ให้คะแนนขนม เหล่านั้นได้อย่างไร นี่ก็คือเป็นจุดต่างนะคะของตัวขนมที่อยู่ในสื่อโซเชียลกับในโลกความเป็นจริงที่ได้ มีการ ชิม ดังนั้นนะคะเมื่อมีผลในเรื่องของการจัดอันดับถึงความพึงพอใจของผู้บริโภคที่ต้องชิมขนมนั้นจริงๆ ก็จะพบว่ารสนิยมเหล่านี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอาหารแต่ละประเทศบางคนอาจจะไม่ รู้สึกนะคะถึงการที่เราจะทาน texture แบบนี้ในขนมนี้นะคะก็อาจจะไม่ชอบ บางคนไม่ชอบรสชาติหวานจัด นะคะบางคนไม่ชอบกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของขนมเหล่านี้แต่ในภาพเราไม่สามารถจับเรื่องพวกนี้ได้นะคะก็เลยอาจจะทำให้สิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ มีอิทธิพลต่อการจัดอันดับใน เว็บไซต์ ดังนั้นค่ะ1ใน100นะคะที่ติดอันดับขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวขนมในโลกโซเชียลดังๆบางตัวแต่ในหลายๆตัวก็ได้อยู่ใน list นั้นเช่นเดียวกันหรือเพียงแต่ขนมเหล่านี้รอค่ะรอเวลานะคะที่จะได้รับการยอมรับแล้วก็จะขึ้นมาเป็น เหมือนตัวขนม ที่มีแสงอยู่ในตัวมีออร่ารอให้ผู้ชิมนะคะจากทั่วโลกได้ไปลองสัมผัสในรสชาติความหลากหลายกันก็คงต้องติดตามดูขนมเหล่านี้ในแต่ละปีนะคะว่าจะมีขนมตัวไหนเนี่ยสลับสับเปลี่ยน อันดับกันขึ้นมาทางเราที่เป็นผู้ชิมอยู่แล้วนะคะเราก็เปิดโอกาสให้กับขนมทุกตัวแน่นอนค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะฝากกันนะคะแต่นี่เป็นแค่ช่วงแรกช่วงที่2ของรายการยังมีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องราวของขนมในโลกโซเชียลแล้วก็ขนมในชีวิตจริงที่ทำไมบางอย่างดังมากแต่ไม่ติดอันดับโลกมาฝากกันต่อค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่รายการแม่ครัวหัววิทย์บายกูชมบีค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราก็กำลังพูดถึงใน เรื่องของขนมในโลกโซเชียลแล้วก็ขนมในชีวิตจริงกันค่ะเพราะว่า พอเมื่อมีการจัดอันดับแล้วนะคะก็จะเห็นข้อมูลที่ว่าขนมบางชนิดที่ดังมากๆนะคะใน สื่อออนไลน์ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยกลับไม่ติด1ใน100อันดับที่ คนชอบนะที่ดีที่สุดในโลก สิ่งนั้นนะที่เรากำลังคุยกันนะคะเราก็เลยจะมาพูดกันว่าแล้วตัวขนมที่ดังมากในโซเชียลเนี่ยแต่คะแนนจริงนะคะไม่ได้สูงจนพอให้ติดอันดับเนี่ยพอมีตัวอย่างบ้างไหม เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะลองดูตัวอย่างต่อไปนี้หลายคนต้องคุ้นชื่อจากสื่อออนไลน์แน่นอนค่ะ ขนมตัวแรกนะคะเป็นขนมช็อกโกแลตดูไบ ทุกคนบอกฮะช็อกโกแลตดูไบไม่ติด1ใน100อันดับหรอ ไม่ติดค่ะ ช็อกโกแลตดูไบนะคะเป็นขนมที่มีการผสม crumb ที่เป็นเส้นคูเนเฟ่ หรือตัวคาตาอีฟอันนี้เราพูดกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของพิสตาชิโอรวมไปถึง ความแน่นๆของช็อกโกแลต ซึ่งก็กลายเป็นขนมที่เมื่อเราทานแล้วไม่ใช่เป็นแค่ช็อกโกแลตแต่พอตัดแล้วเราจะเห็นไส้สีเขียว และก็ตัวที่เป็นช็อกโกแลตเนี่ยมีความแน่นนะคะเน้นๆเป็นตัวอย่างที่ดีของการเกิดจากภาพก่อนรสชาติ แต่ในความเป็นจริงค่ะผู้ชิมบางคนเนี่ยก็พบว่า ช็อกโกแลตดูไบเนี่ยมันหวานมาก บางคนเนี่ยถึงขั้นรู้สึกหวานจนรู้สึกว่าเลี่ยนไปเลย ซึ่งในบางครั้งนะคะก็อาจจะผู้ที่ชื่นชอบนะคะรสชาติหวานแต่ไม่ได้ชื่นชอบรสชาติที่หวานมากขนาดนี้เนี่ยให้คะแนนนะคะไม่ได้รับคะแนน ไม่ได้ให้คะแนนสูงมากสำหรับช็อกโกแลตดูไบเวลามีการจัดอันดับขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกนะคะดังนั้นช็อกโกแลตดูไบก็เลยอาจจะไม่ได้รับคะแนนสูงอย่างสม่ำเสมอในระดับสากลแต่อาจจะได้ในบางกลุ่มนะคะที่ รู้สึกชอบนะคะใน ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของช็อกโกแลตดูไบที่มีความหวานมากๆแล้วก็มีความกรอบอยู่ข้างใน ขนมต่อมาค่ะคือบราวนี่ลาวาบราวนี่ลาวาเนี่ยเวลาเราเห็นภาพนะคะเราก็จะเห็นเมื่อถูกบราวนี่ลาวาเขาถูกตัดแล้วช็อกโกแลตไหลเยิ้มออกมาสวยงามคลิปช้าๆของลาวาที่ไหลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นเหมือนทองคำเลยนะคะในโลกโซเชียล แต่ในประสบการณ์จริงไม่ใช่ทุกคนที่ชอบความเข้มข้นจัดของโกโก้และเนย บางทีเนี่ยจะชอบ จะรู้สึกว่า ตัวที่มันไหลเยิ้มออกมา มีความ เป็นไขมัน มีความรู้สึกที่ จัดจ้านไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นตัวไขมันแล้วก็เข้มข้นของโกโก้ ดังนั้นค่ะบางทีก็จะทำให้คะแนนนะคะขึ้นอยู่กับกลุ่มผู้บริโภคที่ ชอบความชัดเจนของวัตถุดิบ ในบราวนี่ลาวาอย่างโกโก้และเนยที่เน้นๆเนี่ย มากน้อยแตกต่างกันไปอันนี้ก็เห็นในความชัดเจนนะคะว่ามากน้อยเนี่ยต้อง ไม่ได้เทไปด้านใดด้านหนึ่งเพราะว่าถ้าเทไปทางมากเนี่ยก็อาจจะได้รับการติดอันดับไปแล้วนะคะแต่ถ้ายังมีความก้ำกึ่งกันครึ่งๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับการจัดอันดับในความชอบของผู้บริโภคซะทีเดียวตัวต่อมานะคะเป็นในตัวของโมจิ โมจิก็ไม่ติดอันดับ ปีนี้ยังไม่ติดอันดับนะคะโมจิเป็นขนมที่โด่งดังทั่วโลกเนื่องจาก texture ของเขาเนี่ยมีความหนึบหนับ และในไส้ก็มีความหลากหลายรสชาติ แต่เนื้อสัมผัสแบบเหนียวหนึบหนับนี่แหละค่ะคุณผู้ฟังที่เป็นลักษณะของคนบางกลุ่มที่ไม่ชอบเลย นะคะ แต่ บางกลุ่มคนก็ชอบนะอย่างตัวอย่างถ้าเป็นแม่ครัวหัววิทย์เองเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทานขนมที่มี texture เหมือนโมจิจะมีความหนึบหนับนะคะอันนี้ชอบนะคะก็ถ้า มีการให้คะแนนส่วนตัวเราชอบอยู่แล้วเราก็จะให้คะแนนรีวิวที่ดี แต่ถ้าในบางกลุ่มคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบในตัวการหนึบหนับเหนียวภายในช่องปาก mouth feel นะก็อาจจะมีผลต่อคะแนนรีวิวที่แตกออกเป็น2ฝั่งก็อย่างที่บอกถ้ามีความเป็นครึ่งๆแล้วเราก็อาจจะไม่ติดอันดับแน่เลยเพราะคะแนนไม่เพียงพอให้อยู่ในอันดับ1ใน100ต่อมานะคะเป็นตัวขนมอย่างตัวเป็น Dalgona candy Dalgona candy นะคะอันนี้เนี่ยเราจะเห็นในซีรีส์ของเกาหลี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในซีรีส์เกาหลีเราก็จะเห็นอาหารเครื่องดื่มขนมตัว Dalgona candy เนี่ยเป็น candy น้ำตาลเผา ชนิดนี้เนี่ยเป็นไวรัลทั่วโลกผู้คนทดลองทำเองถ่ายคลิปตัดรูปแต่ด้วยความที่ตัวขนมเนี่ยเป็นน้ำตาลเกือบล้วนๆเลยจึงถูกมองว่าเป็นขนมที่เหมาะต่อการ ให้เห็นเหมาะต่อการมองมากกว่าเหมาะต่อการกินซ้ำบ่อยๆนะเพราะว่า อารมณ์เดียวกันกับขนมตัวอื่นๆที่ยังไม่ได้คะแนนสูงมากนักเนื่องด้วยรสชาตินะคะที่มีความหวานมากจนเกินไปไม่มีมิติในการทานขนมที่นอกเหนือจากรสชาติหวานเลยตัวต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของครัวซอง ครัวซองที่เอามา merge กับโดนัทเป็นโครนัทการผสมครัวซองและโดนัทจะกลายเป็นเทรนด์ในนิวยอร์ก แล้วก็กระจายไปทั่วโลกขนมนี้นะคะโดดเด่นในเรื่อง layer ของแป้งแล้วก็มีรูปทรง แต่ด้วยความที่มีความหวานแล้วก็ความมันสูง ทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกว่าทานแล้วเลี่ยนเร็วอิ่มเร็วไม่อยากทานอีกทานแล้วไม่หมด แต่บางคนก็ชอบมากนะคะรู้สึกว่า happy ไม่ได้กินขนมนี้ดังนั้นค่ะคะแนนจึงไม่ได้ พุ่งขึ้นมาเทไปที่ชอบซะส่วนใหญ่เพราะคะแนนแตกเป็นสองฝั่ง เราก็จะเห็นนะคะตัวอย่างขนมที่ เราค่อนข้างจะคุ้นเคยแล้วก็เห็นในสื่อโซเชียลเนี่ยจะสะท้อนภาพของความน่าดูน่ามอง และก็ความอยากกินแต่พอได้กินแล้วทำให้รู้สึกไม่อยากกินต่อไม่อยากกินซ้ำ ไม่ตอบโจทย์ใน รสชาติที่มีหลากหลายมิตินะอันนี้ก็เลยทำให้มีการแบ่งคะแนนกันไปคะแนนไม่มาเทรวมกันเป็นก้อนก็เลยไม่มีผลที่จะทำให้ติดอันดับ top top ต้นๆได้นะของโลกจากที่เราพูดคุยกันนะคะคุณผู้ฟังก็จะเห็นว่าจากตัวอย่างพวกนี้เนี่ยที่เป็น ขนมที่น่ากินในโลกออนไลน์นะคะเมื่อรสชาติเขาไม่ได้ส่งผ่านหน้าจอ ออกมา เราก็จะเห็นว่า ความคาดหวังจากในภาพกับสิ่งที่ได้ทดลองชิมจริงเนี่ยมีผลที่เรียกว่าเป็น expectation bias คือตัวนี้เนี่ยเกิดอคติจากความคาดหวัง เมื่อเราเห็นขนมที่คนจำนวนมากบอกว่าอร่อย ภาพสีสวย คลิปตัดต่อมาดี เสียงกรอบชัด เราก็คิดไปแล้วนะคะ สมองเราคิดไปแล้วนะคะว่าขนมนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆ แต่เมื่อมีโอกาสได้ชิมจริงๆ กลับไม่ทำให้เราประทับใจ บางคนก็บอกหวานไป มันไป กลิ่นแรง รู้สึกอิ่ม รู้สึกเลี่ยน หรือไม่ก็อร่อยดี แต่ไม่ได้ว้าวเท่าจินตนาการไว้นะคะ ซึ่งในทางตรงกันข้ามก็มีขนมบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นในโลกโซเชียล หรือถ่ายรูปมาดูแล้ว สีอะไรทำไมตุ่นๆ รูปทรงไม่ได้นะคะ แต่พอมีโอกาสได้ชิมแล้วรู้สึกว่าว้าว รู้สึกว่าอร่อย รู้สึกว่าทานแล้วอยากทานซ้ำ อยากทานอีก สิ่งนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนะที่ มีความสัมพันธ์กันเชื่อมโยงนะระหว่าง ขนมในสื่อโซเชียลกับขนมในชีวิตจริง เพราะประสบการณ์จริงเนี่ยซับซ้อนมากกว่าสิ่งที่เราเห็นแค่ ไม่กี่นาที ไม่กี่วินาทีที่ปรากฏเป็นภาพบนหน้าจอ และก็ที่สำคัญคือรสนิยมอาหารเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องเฉพาะคน ดังนั้นค่ะการที่ขนมนะคะไม่ติดอันดับไม่ใช่ว่าขนมเขาไม่ดีเขาไม่อร่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆองค์ประกอบนะคะที่ทำให้ขนมนั้นเนี่ยติดอันดับขึ้นมา สิ่งที่ขนมตอบโจทย์ ผู้ทาน ก็คือในเรื่องของความชอบความพึงพอใจ คุณค่าทางอาหาร คุณค่าทางโภชนาการ ดีต่อสุขภาพ และก็ต้องดีต่อใจ ขนมอันไหนตอบโจทย์ 2 เรื่องนี้ของคนหมู่มากได้ กลุ่มนั้นก็เป็นขนมที่ถูกจัดอันดับเอาไว้สำหรับปี 2025 ที่ผ่านมา ซึ่งในปี 2026 นะคะจะเป็นตัวขนมกลุ่มไหน เราก็อาจจะต้องไปรอลุ้นกันปลายปีนะคะในช่วงปลายปี 2026 ว่าตัวขนมไหนจะติดอันดับกัน ดังนั้นนะคุณผู้ฟังสิ่งที่อันดับโลกที่เขาจัดอันดับไว้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการชี้แนวโน้มว่าอาหารชนิดใดเป็นที่ยอมรับสรุปรวมนะคะในหลายๆวัฒนธรรมที่ได้รับการยอมรับ โดยสิ่งที่ใช้เป็นองค์ประกอบนะคะเหมือนการโฆษณานะคะการ สร้างกระแสการให้เรามีความชัดเจนในขนมนั้นๆเห็นภาพมากขึ้น ก็เป็นในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะที่ทำให้เราได้รู้จักขนมเหล่านั้นได้เห็นแม้ว่าจะยังไม่ได้ชิมก็ตามนะคะจากทั่วทุกมุมโลก ดังนั้นค่ะ ไม่มีขนมที่ดีที่สุดในโลกแต่ขนม ที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละคนกลับมีและก็มีอย่างแน่นอนซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกันไปตามแต่ละคน เมื่อมองอย่างรอบด้านค่ะเราจะเห็นว่าความดังในโซเชียลและการติดอันดับโลกเป็นเพียง2มุม ที่มีความต่างกันของโลกอาหาร ความดังสะท้อนพลังและภาพรวมไปถึงการสื่อสารขณะที่อันดับสะท้อนประสบการณ์การกินจริงของผู้คนจำนวนมาก และส่วนที่เราเรียกกันว่าความอร่อยที่สุดก็จะเป็นเรื่องของความทรงจำวัฒนธรรมและก็ความพึงพอใจของแต่ละคน ดังนั้นบางขนมที่ดังมากๆอาจไม่ติดอันดับ บางขนมที่ติดอันดับสูงๆเราอาจไม่ชอบเลยก็ได้นะคะถ้าเราได้ไปลองชิมนั่นไม่ใช่ปัญหาแต่ สิ่งที่ดีงามนะคะคือความสวยงามของโลกอาหารที่เต็มไปด้วยความหลากหลายบางทีคุณผู้ฟังขนมอันดับหนึ่งในชีวิตของเราอาจเป็นสิ่งธรรมดาที่อยู่ใกล้ตัวและนั่นก็เพียงพอแล้วนะคะที่ทำให้เรามีความสุขกับขนมหวานของเรานั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่อยากมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะให้หายสงสัยกันไปเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันอยู่แหละหลังจากที่ติดตามแม่ครัววิทย์มาว่าเอ๊ะขนมบางตัวเนี่ยที่เราชอบจะติดอันดับไหมพอติดอันดับแล้วเราก็ดีใจด้วยนะคะจะติดอันดับสูงหรืออันดับรองลงมาก็ไม่มีปัญหานะคะหรือไม่ติดอันดับเลยอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเข้าไปใหญ่นะคะเพราะว่าคุณผู้ฟังก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละว่าเหตุผลมีองค์ประกอบนะคะมีปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ขนมเหล่านั้นติดหรือไม่ติดอันดับนั่นเองค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากเว็บไซต์ Taste Atlas แล้วก็เว็บไซต์ข่าวสดรวมถึงประชาชาติ ที่มีข้อมูลดีๆให้แม่ครัววิทย์มาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรฝากติดตามกันสำหรับสัปดาห์นี้แม่ครัววิทย์คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากติดตามกันได้นะคะทาง YouTube ทาง Facebook RMUTP Live นะคะ รวมถึงนะคะข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ ในส่วนของ Facebook นะคะ rmutp.ac.th ค่ะ เรียนที่ไหนก็เรียนได้เรียนที่ราชมงคลพระนครมีงานทำ 100% ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ